กลัวเขาจะไปตั้งวอลลุ่มที่บ้านพิษณุโลกหรือให้คนที่บ้านพิษณุโลกเนี่ยหาแผนสกัดม็อบ รวมมาหมดครับตอนนี้ ทำกันอยู่สามอย่าง ด้อยค่าแยกประชาชนเตรียมกฎหมายจัดการ ถ้าไม่ กลัวเขาจะไปตั้งวอลลุ่มที่บ้านพิษณุโลกหรือให้คนที่บ้านพิษณุโลกเนี่ยหาแผนสกัดม็อบ รวมมาหมดครับตอนนี้ ทำกันอยู่สามอย่าง หนึ่ง ด้อยค่า สอง แยกประชาชน สามเตรียมกฎหมายจัดการ นี่คือการเดินไป เดินไปของขบวนการในการปกป้องรัฐบาลแพทองธาร จะทำอยู่สามทาง ด้อยค่า สอง แยกมวลชน สาม ใช้กฎหมายจัดการ กฎหมายจัดการก็กฎหมายม็อบนี่แหละครับ ฟ้องศาลบ้าง ดำเนินคดีบ้าง เราก็จะทำไปอย่างนี้แหละ ส่วนในด้อยค่านี่ เริ่มแล้ว ก็เริ่มโดยที่ปรึกษานั่นแหละครับ ตอนนี้ยังมีขบวนการ ที่จะออกมาให้ข่าว ซึ่ง ตอนนี้คนกำหนดเกม น่าจะเคยเป็นแกนนำม็อบคนสำคัญปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาของ นายกรัฐมนตรี น่าจะเป็นตัวเขี่ยลูก เพราะมีประสบการณ์มากที่สุด คนแรกที่โผล่ออกมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็ที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกนั้น ธงทองจันทรางสุข ต้องทบทวนนะครับ อาจารย์ธงทองจันทรางสุขนี่ก็เป็นคนสนิทของวิษณุเครืองาม ก็อาจารย์ธงทองจันทรางสุขแหละครับเป็นคน จัดหรืออำนวยการให้เกิดการทำบุญที่วัดพระแก้ว แล้วให้ นายกรัฐมนตรีทักษิณในขณะนั้นไปนั่งเป็นประธานในพิธีทำบุญและไปนั่งอยู่ตำแหน่งที่ เขาจัดไว้ให้ประมุขของประเทศนั่งแต่เอาทักษิณไปนั่ง ทำบุญประเทศเห็นไหมครับ ทำบุญประเทศ จนเป็นเรื่องเป็นราวก็เพราะ ทีมงานของวิษณุและอาจารย์ธงทองนี่แหละที่ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเพศเป็นภัยกับทักษิณจนถูกรัฐประหารในวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยสาเหตุหนึ่ง ทีมวิษณุทีมธงทองนี่แหละ วันนี้ออกมาเลย เริ่มด้อยค่าแล้ว คำพูดของอาจารย์ธงทอง บอกว่าภาพข่าวทำให้ผมเห็นว่า ผู้ที่มาชุมนุมประท้วง หลายสิบคนนั้น ประเมินอายุเฉลี่ยแล้ว ไม่มีใครอายุต่ำกว่าห้าสิบปีเลย อุปกรณ์การชุมนุมประท้วง ล้วนเป็นของที่แต่ละคนถือติดไม้ติดมือมาไม่น้อยกว่าสิบปี ก็คงเป็นพวกมือตบ ธงแล้วก็ริบบิ้นนะครับ เห็นแล้วทำให้นึกถึงแผ่นเสียงตกร่อง หรือเทปคาสเซ็ต ที่หาเครื่องเปิดฟังไม่ได้แล้ว อย่างไรก็ไม่รู้ดูแล้ว ก็มีแต่ความเข้าใจเห็นใจและเป็นห่วงเพราะแต่ละคนวัยเดียวกันกับผมทั้งนั้น <laughs> ด้อยค่า ก็ อยากจะให้มีคน อย่างอาจารย์ธงทองจันทางสุ ออกมาเยอะๆนะครับ ออกมาพูดอย่างนี้ล่ะ ออกมาด้อยค่าผู้ชุมนุมอย่างนี้ล่ะ นอกจากอาจารย์ธงทองจะมาแล้ว เอาเชิญประธานที่ปรึกษาพันศักดิ์วิญญรัตน์ออกมาด้อยค่าด้วยเชิญในพวกหัวงอกๆทั้งหลาย ที่เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอิงเนี่ยออกมาพูดแบบนี้แหละครับ ออกมาบอกว่าพวกที่ออกมาชุมนุมประท้วง เป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ เป็นแผ่นเสียงตกล่องหรือเทปคาสเซ็ต ไม่รู้จะไปหาตรงไหนเครื่องไหนมาเปิดเอาเอาอย่างนี้ครับดีเนี่ยเขาว่ามาถูกทาง ผมชอบนะครับที่มีคนของรัฐบาล นางแพทองธารออกมาพูดอย่างนี้ออกมาอีกครับ <laughs> อย่าหยุด ไม่ว่าจะเป็นแกนนำม็อบแดงสมุทรปราการนี่ออกมาอย่าหยุดครับ นักวิชาการ ด็อกเตอร์ทั้งหลายนี่ ที่วิเคราะห์เก่งๆนี่ออกมาบอกเลยว่าจุดไม่ติด ออกเลยบอกว่าไม่มีใครร่วมหรอก บอกเลยว่าม็อบนี่มันม็อบคนแก่ หาคนหนุ่มสาวไม่มีออกมาครับ <laughs> ออกมาเยอะๆรัฐบาลมาถูกทางแล้ว การตั้ง วอลลุ่มที่บ้านพิษณุโลกเพื่อสกัดม็อบมาถูกทางแล้ว แต่ทางข้างหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นทางนรกเป็นทางสวรรค์หรือเป็นป่าช้า อีกไม่นานรัฐบาลแพทองธารก็จะรู้ อีกคนหนึ่งก็ออกมาเหมือนกัน ออกมาเหมือนจะช่วยนะ แต่ ไม่ได้ช่วยหรอกครับ ยิ่งจะทำให้ คุณพ่อของนายกรัฐมนตรี ประสบกับชะตากรรม ที่เลวร้ายมากขึ้นอีก นั่นก็คือ วิษณุเครืองาม